สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ ไม่ธรรมดาส่องโปรไฟล์วินวิลเลี่ยม เศรษฐีหนุ่ม เศรษฐีหนุ่มหล่อผู้ร่วมเฟรมเบลล่า เปิดโปรไฟล์บ่าววิน เศรษฐีหนุ่มนักธุรกิจชาวลาว ที่ร่วมเฟรมคู่กับนางเอกสาวเบลล่ารานี บอกเลยว่าสู้ชีวิตสุดๆ กว่าจะมีวันนี้ได้ไม่ง่ายเลย ทำโลกออนไลน์ซุบซิบสนั่นหลังนางเอกดังเบลล่ารานี หรือแม่นายของใครหลายคน ปรากฏตัวในช่อง ติ๊กต็อก ของหนุ่มหล่อปริศนา ยืนคุยกันด้วยสีหน้าสดใส ทำเอาหลายคนจิ้นกันรัวๆ เพราะดูแล้วเหมาะสมกันมากๆ บางคนถึงกับคิดว่าเบลล่าเปิดตัวแฟนใหม่เลยทีเดียว ต่อมามีการเปิดเผยว่าหนุ่มหล่อคนดังกล่าวคือบ่าววิน หรือวิน วิลเลี่ยม นักธุรกิจหนุ่มออนไลน์จากสปป.ลาว รวยระดับเศรษฐี แถมยังใจบุญชอบช่วยเหลือผู้ยากไร้ ส่วนสาเหตุที่ได้มาเจอกับเบลล่า เพราะทำงานร่วมกันในฐานะพรีเซนเตอร์ของธนาคาร แอล ดี บี หรือธนาคารพัฒนาลาว ด้านไลฟ์สไตล์ของหนุ่มวิน ถือเป็นหนุ่มอบอุ่นและรักธรรมชาติ เดินป่าลุยเขา กิจกรรมแอดเวนเจอร์สู้เต็มที่ นอกจากนี้เขายังมีภาพปรากฏตัวคู่กับคนดังในวงการบันเทิงไทยมากมาย อาทิ หนุ่มศรราม หน่องอรุโนชา ดีเจมดดำ ต่ายอรทัย และเฮนน่า โฟร์อีฟ ด้านชีวิตส่วนตัวหนุ่มวินได้เปิดเผยในรายการของเขาว่าเขามาจากเผ่าหยวน เกิดที่แขวงไซยะบุรี เป็นเด็กต่างจังหวัดคนหนึ่งที่มีความฝัน ซึ่งกว่าจะมีวันนี้ได้ก็ลำบากพอสมควร ตอนแรกเริ่มเขาย้ายมาอยู่ห้องแถวมีเงินติดตัว สอง ล้านกีบประมาณ สี่พันหกร้อย บาท กับผ้าห่มเก่าๆ เสื่อก็ไม่มีต้องนอนบนผ้าห่ม จากนั้นตัดสินใจนำเสื้อผ้ามือสองมาไลฟ์ขาย ทำเองทุกอย่างทั้งส่งของ แพ็คของได้นอนตอนเช้าก็มี ทำวนไปเรื่อยๆประมาณ สองถึงสาม เดือน พอมีทุนก็ย้ายจากห้องแถวมาอยู่อพาร์ตเมนต์ เปลี่ยนมาขายเสื้อผ้ามือหนึ่ง เมื่อมีทุนมากขึ้นก็เริ่มมีทีมงานเป็นของตัวเอง เก็บเงินได้จำนวนหนึ่งก็ย้ายจากอพาร์ตเมนต์มาอยู่บ้าน ช่วงนั้นกล่องสุ่มมาแรงจึงเริ่มหันมาจับทางทำกล่องสุ่ม สั่งของต่างๆมาสต็อกไว้ แต่ก็เจออุปสรรคมากมาย ทั้งลูกค้าสั่งแล้วไม่จ่ายเงิน หาของไม่ทัน ของตีกลับบ้าง สุดท้อแต่ท้อไม่ได้ เพราะมีทีมงานหลายสิบชีวิตอยู่ข้างหลัง จากนั้นก็เริ่มคิดหาวิธีแก้ ย้ายออกจากบ้านเปลี่ยนที่เก็บของมาเป็นโกดัง งานเริ่มเป็นระบบมากขึ้น ปรับปรุงเรื่อยๆ จนมีทุกวันนี้สำหรับใครที่อยากทำความรู้จักหนุ่มวินเพิ่มเติม มีช่องทางการติดต่อให้เลือกมากมาย ทั้ง Facebook Instagram TikTok และ YouTube ขอขอบคุณแหล่งข่าวข่าวสดค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ